วันนี้พระจันทร์เต็มดวง สง่างามมากเลยนะคะ พระจันทร์เต็มดวง เนี่ยค่ะ ทั้งซอยอะมีหลอดไฟหลอดเดียว ซอยทั้งซอยเลย มีหลอดไฟหลอดเดียว ไม่มีอะไรค่ะ ถ่ายพระจันทร์สวยๆ นิ่งๆ ให้ทุกคนได้ชม ทุกอย่างอยู่ในความมืดนะคะ หลอดไฟมีแค่ที่เห็นๆ นี่แหละค่ะ แต่ก็บ้านเราก็จะสว่างอยู่นิดหน่อย แค่นี้